สวัสดีค่ะ Mommy and Milly Craft ในสัปดาห์นี้เราก็ยังคงทำที่คาดผมนะคะ ผ่านมาทั้งหมด ห้า ตอนแล้วนะคะสำหรับการทำที่คาดผม ตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองก็เป็นผ้าคาดผมจากผ้ายืดก็จะเป็น สองแบบ สองสไตล์ เพื่อนๆชอบแบบไหนกันคะ ชอบแบบไหนก็ลองเลือกทำกันนะคะ แล้วก็อีก สาม แบบหลังค่ะ ก็จะเป็น Scrunchie Headband ในแบบที่สาม แล้วก็ ตอนที่แล้วเนี่ยจะเป็นผ้าคาดผมแบบน็อตปมตรงกลาง มาถึงตอนที่ห้าแล้วค่ะ ตอนที่ห้าก็เป็นที่คาดผมแบบนี้นะคะ เป็นแบบมีโบน่ารักน่ารักอยู่บนหัวแบบนี้ค่ะ หลังจากในส่วนของการทำผ้าคาดผมทั้งห้าแบบแล้ว ก็จะเป็นผ้าโพกผม เป็นผ้าโพกผมสองแบบค่ะ แบบแรกจะเป็นลักษณะผ้าโพกผมที่คล้ายๆกับหมวกแก๊ป แล้วก็แบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นผ้าโพกผมเหมือนกับผ้าโพกผมหนูน้อยหมวกแดงยังไงอย่างนั้นนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะ adapt เวลาทำอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ปกติธรรมดาธรรมดาก็น่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอหม่อมก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้กดติดตามช่อง Mommy and Milly ไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่อง Mommy and Milly นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วอยากจะรู้ว่าวิธีการทำผ้าคาดผมอันนี้ทำยังไง ไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ลงมือทำกันค่ะ
อุปกรณ์สำหรับทำผ้าคาดผมในวันนี้ก็มี สี่ อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือผ้าสีสันสดใสเลือกกันได้ตามใจชอบเลยนะคะ เทปผ้าที่คาดผม และอย่างสุดท้ายก็คือปืนกาวค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาตัดผ้าสำหรับทำที่คาดผมกันก่อนค่ะ อย่างแรกก็คือผ้าชิ้นหลักสำหรับที่เราจะทำที่คาดผมนะคะ ขนาด สี่สิบคูณเจ็ด เซนติเมตร หนึ่งชิ้น อย่างที่สอง ผ้าสำหรับทำโบขนาด สิบสองคูณสิบสอง เซนติเมตร สองชิ้น และสุดท้ายผ้าสำหรับติดตรงกลางโบขนาด สี่คูณสิบ เซนติเมตร ให้วางผ้าชิ้นหลักด้านถูกขึ้นมา พับครึ่งตามแนวยาว แล้วเราจะมาตัดปลายผ้ากันค่ะ โดยการวัดจากบริเวณที่เราพับตรงสันทบเข้าไปประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็มาร์กจุดที่หนึ่ง และวัดจากขอบผ้าเข้าไป สิบ เซนติเมตร แล้วมาร์กจุดที่สอง จากนั้นให้ลากเส้นเชื่อมต่อจากจุดที่หนึ่งมาจุดที่สอง ตัดปลายผ้า แล้วก็พับครึ่งผ้านะคะ ตัดปลายผ้าอีกด้านหนึ่งให้มีขนาดเท่ากัน พลิกผ้าด้านผิดขึ้นมาแล้วพับริมผ้าทั้งสองฝั่ง พับเข้ามาประมาณหนึ่งเซนติเมตร พลิกผ้าด้านถูกขึ้นมา พับผ้าตามแนวยาว แล้วก็ทำการติดคลิปค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเย็บแล้วนะคะ โดยหม่อมทำการเย็บที่ตะเข็บชิดขอบค่ะ ให้เว้นระยะกลับผ้าไว้ที่ปลายผ้าประมาณสี่นิ้วย้ำว่าต้องเว้นไว้ที่ปลายผ้า หรือวัดจากปลายผ้าเข้ามา สิบเซนติเมตร แล้วเว้นช่องกลับผ้าก็ได้ค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถสอดที่คาดผมเข้าไปได้ ป้องกันไม่ให้เสียเวลาในการมาแก้งานทีหลัง กลับผ้าด้านถูกออกมาแล้วนำที่คาดผมมาสอดเข้ากับผ้าคาดผมที่เราเตรียมไว้ เย็บซ่อนด้ายเพื่อปิดช่องกลับผ้าค่ะ ก่อนติดกาวร้อนให้เล็งตะเข็บผ้าให้อยู่ตรงกลางด้านในที่คาดผมให้ดีๆนะคะ ใช้มือซ้ายจับที่คาดผม แล้วใช้มือขวาค่อยๆประคองดึงปลายผ้าลงมา แบบนี้จะง่ายกว่าค่ะพอดีว่าหม่อมถนัดมือขวานะคะ หม่อมเลยใช้มือซ้ายจับแล้วก็ใช้มือขวาดึง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถนัดซ้ายก็ใช้มือซ้ายดึงนะคะ ผ้าค่อนข้างแคบเพราะฉะนั้นต้องระวังไม่อย่างนั้นกาวร้อนจะโดนมือค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อน เราจะมาทำโบติดที่คาดผมกันค่ะ ให้นำผ้าชิ้นที่สองสำหรับทำโบทั้งสองชิ้นมาประกบ โดยวางด้านถูกเข้าหากัน เว้นระยะกลับผ้าที่สี่นิ้วอีกเช่นเคย เย็บโดยรอบโดยใช้ตะเข็บที่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เย็บเสร็จแล้วให้คลิปมุมทั้งสี่ด้าน แล้วก็กลับผ้าออกมา ใช้ปลายกรรไกรช่วยดันมุมให้สวย เย็บปิดช่องกลับผ้าด้วยตะเข็บซ่อนด้าย ส่วนตรงกลางโบนั้นให้พับซ้ายและขวาเข้ามาตรงกลางตามแนวยาวนะคะ แล้วก็พับครึ่งอีกทีค่ะ ให้วางผ้าสำหรับทำโบตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอ แล้วก็พับผ้าเหมือนกับพัด เย็บตรงกลางยึดผ้าไว้ แล้วก็นำผ้าที่เตรียมไว้สำหรับติดตรงกลางมาปิดเย็บเนาที่ผ้าแต่ว่าอย่าให้ชิดมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับตะเข็บเข้าไปด้านในไม่ได้ ติดเทปผ้าที่ปลายที่คาดผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักไหมคะ แถมยังทำไม่ยากด้วย มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆต้องระวังยังไงลองทำกันดูนะคะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ให้กำลังใจหม่อมด้วยการกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่อง Mommy and Milly Craft เห็นไหมล่ะคะ ทำครั้งเดียวคาดผมสวยได้ทั้งแม่และลูกเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ คราวหน้าเราจะมาทำผ้าโพกผมกันบ้าง ยังไงก็อย่าลืมแวะเวียนมารับชมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ